สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุพัฒน์ ขาวงศ์ครับ อยู่บ้าน ไปอนามัยกลับมา ไปเล่นกับเพื่อน กินข้าว อาบน้ำ ทำการบ้าน นอนครับ
ผมชื่อเด็กชายภาคภูมิ โรจน์เสภูมิครับ กวาดบ้าน ทำการบ้าน แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ซักผ้าช่วยแม่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพล ยาย่อครับ อยู่บ้านเล่นกับน้อง ขี่จักรยานเล่นกับน้อง สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพกร นพวัฒน์ครับ อยู่บ้านทำการบ้าน แล้วก็เล่นกับเพื่อนครับ ก็อาบน้ำครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิตตานนท์ สุรขันตีครับ อยู่บ้านทำการบ้าน เล่นกับเพื่อน อาบน้ำ กินข้าวครับ